ปัญญารัตน์รองเจ้าคณะอำเภอศรีสมเด็จเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ ครับในขณะที่พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านร่วมตั้งจิตอธิษฐานอุทิศบุญกุศลให้กับผู้วายชนโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ครับขอบพระคุณท่าน รัตกรจุรีมาศสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลในวันนี้นะครับซึ่งท่านติดภารกิจก็เลยได้มอบหมายให้ตัวแทนนะครับของท่านมาทำหน้าที่แทนนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุลนะครับซึ่งวันนี้ทางเจ้าภาพได้จะเตรียมไว้ประมาณ180ชุดนะครับ ผมจะนำเรียนข่าวละ10ท่านนะครับก็วางทับ ภูษาโยมนะครับที่โต๊ะด้านหน้าเมรุชั่วคราวนะครับหลังจากที่ผมนำเรียนรายนามท่านท่านก็รับผ้าบังสุกุลจากลูกหลานนะครับที่จะยื่นให้กับท่านนะครับข่าวละ10ท่านนะครับถ้าหากว่าท่านผู้มีเกียรตินะครับไม่สามารถที่จะมาได้นะครับก็ขอให้ทางเจ้าภาพได้วางแผนเลยนะครับ กับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในขณะที่ผมนำเรียนรายนามและก็นามสกุลตำแหน่งถ้าหากมี ข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยมาณโอกาสนี้นะครับ ครับลำดับแรกนะครับ เรียนเชิญคุณพ่อวัฒนะมาศเชียงชัย คุณพ่อวิสัยมาศเชียงชัย คุณพ่ออุทัยอารันมิตร คุณพ่อวิเชียรมาศเชียงชัย คุณแม่เตือนสิทธิมวล คุณพ่อทเวียนคุณพ่อเสถียรมาศเชียงชัย คุณแม่กุหลาบยังดี คุณแม่สมพรมาศเชียงชัย คุณแม่ดวงจันทร์มาศเชียงชัย คุณแม่สว่างอารันมิตร10ท่านนะครับเรียนเชิญครับหลังจากที่ท่านวางผ้าเรียบร้อยแล้วก็ขอให้ท่านได้กลับที่นั่งเดิมของท่านได้เลยนะครับ ชุดต่อไปนะครับ เรียนเชิญคุณพ่อสมพงษ์จันทิศ คุณแม่นางพรหมอุก คุณแม่วงเดือนก้านศรีรัตน์ คุณแม่สุดตาอารันมิตร คุณพ่อบุญรอดวิชรโพธ คุณแม่บุญมีมาศเชียงชัย คุณพ่อบุญเลิศมาศเชียงชัย คุณพ่อพัศกรมาศเชียงชัย คุณสุขสันต์มาศเชียงชัย และคุณสายันมาศเชียงชัยครับเรียนเชิญครับ รับเสร็จท่านวางก็กลับเข้าที่เลยนะครับ เนื่องจากว่ามีผ้าบังสุกุลประมาณ180ผืนนะครับ
ขาเดียวขาเข้าเดียวขาเข้าเดียว แดดแน่ แดดแน่หัวเรา ยังไง ดีเด้อขาว่างพร้อมกัน เด้อว่างพร้อมกันเด้อ
ถ้าพร้อมแล้ววางเลยนะครับ ก็ทางเจ้าภาพสามารถถ่ายภาพไว้ทุกขั้นตอนนะครับก็เป็นอนุสรณ์ได้เลยนะครับ ชุดต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณแม่อุทิศเทศกำจร คุณแม่สมคิดอารันมิตร คุณแม่สมมาตรอารันมิตร คุณพ่อพิสารอารันมิตร คุณแม่สุบรรณอารันมิตร คุณแม่สุนันจันทิศ คุณแม่ทองวันจันทิศ คุณพ่อสมบูรณ์วงภูดร คุณแม่ทิพย์วงสาเวียง และคุณแม่ดารุณีมั่นยืนนะครับ10ท่านเชิญครับ
สามอันได้คุยเอาสามอันได้ ว่างพร้อมกันว่างไรเงาว่าง
ชุดต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณแม่ชูวาปีทะ คุณพ่อสังรวมวิชรโพธ คุณแม่แสงวินาปัต คุณแม่อ่อนอินตา คุณแม่ทองใบ ปุ่มแก้ว คุณพ่อสนองพันชวนัท คุณพ่อจำเริญเสถียรขันธ์ คุณแม่พันตรีสาชยัน คุณพ่อคำพีพามนตรี คุณแม่เทียม ธรรมพิบาลนะครับ10ท่านเชิญครับ
อันมาเลยอันนึงอัน เอาเด้อ เอาวางพร้อมกัน
ชุดต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณแม่บัวลาวงสาเวียง คุณพ่อคำผายบัวสิงห์ คุณพ่อทองใบปิ่นละอ คุณพ่อทองพูนขจรอนันต์ คุณแม่ชมแก้วประสาน คุณพ่อหน่วยภูแสงจันทร์ คุณแม่น้อยปัทมฤทธิ์ คุณแม่เครือวันสายสนาม คุณแม่ล่าพรหมมี และคุณพ่อสุบินก้านศรีรัตน์ครับ10 ท่านเชิญครับ ชุดต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณพ่อสมัยโสมาเกต คุณพ่อสงบเสถียรขันธ์ คุณแม่ประสิทธิ์โภคาแสง คุณแม่บุญยังแก่นนาคำ คุณแม่ละไมสุขกำเนิด คุณแม่อุบลสุขกำเนิด คุณแม่บัวรอง วิชรโพธ คุณแม่คำกายจิตพรหมา คุณแม่ราวัน จตุเทนนะครับ และคุณแม่ยุ่นสัตนาโข10 ท่านนะครับเชิญครับ ชุดต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณพ่อชำนาญชารีผาย คุณแม่สวัสดิ์อรัญมิตร คุณแม่เอ็ดมงคลมะไฟ คุณพ่ออนันต์ทุนสิทธิ์ คุณพ่อเหลงขจรอนันต์ คุณแม่ปราณีชัยยฤทธิ์ คุณแม่พวนบัวสิงห์ คุณแม่สุภารอดคูบอน ท่านอาจารย์เรืองศิลป์ขาวศรี ท่าน คุณณรงค์ศักดิ์ วงเกยนะครับเรียนเชิญครับ
แม่เอ้ย หลายหลายผ่าไก่ก็หลายหลาย
ยาขันเจ้าคือทอดที่น้อยๆไม่เอื้อนเอาเด้อนี่
บ่เนาะแม่แล้วเนาะ
นี่ผู้ใส่มาเอื้อนเอา
ยางเยอะนะงอก โอเคไป แม่แล้วเอ้ย
บอกไม่ถอดเกิด
ลำดับต่อไปนะครับ เรียนเชิญคุณแม่ละมุนวงศาเวียง คุณแม่ดวงแว่นประชา ท่านผู้ใหญ่ปรีชาจันทิพย์ คุณพ่อประยง รัตเมธอารัต ต้องขอประทานอภัยนะครับ รัตเมธนะครับ ต้องขอประทานอภัยจริงๆนะครับเพราะเป็นตัวเขียนนะครับไม่ใช่ตัวพิมพ์ต้องขอประทานอภัยจริงๆนะครับคุณพ่อ ประยงรัตเมธนะครับคุณพ่อกึ่มจันทิพย์ คุณแม่ชมพูนุชมงคลมะไฟ คุณวงเดือน แถวนาชุม คุณแม่สุพิน วรรณลุขีนะครับเรียนเชิญครับ ถ้าไม่ครบทางเจ้าภาพนะครับ ทอด ผ้าเลยนะครับ
ซื้อไผ่ เดี๋ยวผมมาเลยจะภาพมาเลยมาแทนเลย
ชุดต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณพ่อเจริญน้อยเมืองเปลือย คุณแม่ทองแก้วขอนแก่น คุณพ่อประสิทธิ์ชารีผาย คุณแม่ถนอมวิไลศรี คุณพ่อหนูจันมัตตริ คุณพ่อบุญชูแสนภพ คุณแม่เพียรอัคมูล คุณแม่ลำไพ ทองสุพล คุณแม่ทองเลื่อน หุนสุวงศ์นะครับ และคุณพ่อสุนทรศรีบุญโรจน์นะครับเชิญครับ ครับชุดนี้นะครับท่านยืนด้านข้างนะครับด้านข้างโต๊ะที่วางผ้าบังสุกุลนะครับเพื่อรอพระคุณเจ้าพิจารณาผ้าก่อนนะครับ หลังจากที่ท่านวางเสร็จแล้วนะครับก็ให้ ยืนหันหน้าเข้าหากันก็ได้นะครับด้านข้างโต๊ะนะครับ
ยืนเจ้าภาพออกไปได้ไหม ยืนนิมนต์
ครับท่านวางเสร็จท่านยืนก่อนนะครับ ยืนด้านข้างนะครับ พร้อมแล้ววางเลยนะครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปพิจารณาผ้าบังสุกุลครับกราบนิมนต์ครับ
นิมนต์ทางนี้แล้วกันนะ นิมนต์ทางพี่นิมนต์ทางพี่นี่รอดสายอยู่นี่ เดินออกเดินออก
ในขณะที่พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านร่วมตั้งจิตอธิษฐานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
อุปาทวายธรรมิโนอุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข